สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท๊อปในรายการสหวิทยาโหราค่ะ
ท่านอาจารย์โอ ผู้มาเป็นประธาน ก็ได้มาเป็นประธานกันไปแล้ว
อ้าวอะไร สัญญาณหาย หายปะ
ไม่หายนี่
ในคอมมันสะดุดไปนิดนึง แชร์ยัง
แชร์อยู่ตอนนี้
แชร์ใช่
ไปดูหน้าเฟซ
เป็นไรไม่รู้รู้สึกหนาวหนาวตัว
นะ ธาตุไม่คงที่ป่ะ
อืม
หืม
อย่างนี้แหละมันตัวร้อนๆหน่อยลมๆไม่ได้ไม่สบายอะไรเป็นปกติ
อืม
ปกติของผู้หญิง ที่โอ้บ่นไงโอ้คลื่นไส้โอ้อะไรเงี้ย
อืม
เหลือพรุ่งนี้อีกวันใช่ วันนี้วันที่เท่าไหร่15หรือ16
15วันนี้
โอ้เหลือพรุ่งนี้อีกวัน
ปวดหัวเนี่ยปวดหัวไม่รู้เป็นอะไรปวดหัวตลอดเลย
เราทำไหม
ไม่เลิกก็เลยทำไปก่อน นะเข้ามากันได้นะครับนะ
กินน้ำไม่กินน้ำ
เดี๋ยวกินแป๊บนึงแชร์อยู่กำลังแชร์อยู่
ช่วยแชร์ด้วยนะคะใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูและพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะคะ กดไลค์กดแชร์ออกไปเพียงคนละ 9,999 แชร์ค่ะ
รอก่อนนะครับนะถามให้ครบ99คนก่อนนะเดี๋ยวตอบให้นะครับนะ เมื่อครบ99คนแล้วเดี๋ยวตอบให้นะใจเย็นๆครับ นะ
คำนี้มาเยอะมากเลยค่ะ
อะไร
คำนี้มันมาเยอะ
ก็ดี ถือว่าเอาสิ่งไม่ดีออก
มันรู้สึก
อ่อนเพลียก็กินยากินอะไร
ไม่ใช่มัน หนาวหนาวร้อนๆแล้วมันก็
ธาตุ
คลื่นไส้
ธาตุไม่อยู่ตัวไง
เมื่อกี้กินยาเข้าไปแทบอ้วกอ่ะมันเนี่ยไอตะกอนมันอ่ะมันบาดคอ
อืม อืม
มันเข้าไปแบบเกาะที่คอโอ้อะแล้วโอ้กินน้ำเปล่าเข้าไป ก็ค่อยดีขึ้น
อืม
กินยาจีนทีไรต้องตามด้วยน้ำเปล่าทุกครั้งอะไม่ไหวนะรสชาติ
อืม
อดทนกินมาตั้ง3 ปี
ก็บอกให้หยุดสักพักก่อนก็ได้
ไม่เอาหยุดยาเองได้ไงหมอไม่ได้สั่งให้หยุด
โอ้ย ทางเลือกเฉยๆไม่ใช่หมอหลัก
<sighs> แต่โอ้ก็เชื่อว่าเขาทำให้ซีโร่ หายไปนะ
มาครับกดแชร์ออกไปเด็กคนละ 9,999 แชร์
หนาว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  ไม่น่าจะมีแล้ว อ่ะใครถามมาอีกบ้างคะ แชร์แล้วหนึ่งพรุ่งนี้จะถูกหวยไหมครับ
เอาว่าตามตรงนะนี่นาเกิดจากหน้าตัวไพ่
โง่ได้น้อยอ่ะ
ถ้าได้ก็ได้น้อยได้ไม่เยอะ
แชร์แล้วพลอยแฟนคนปัจจุบันใช่คู่แท้ไหมคะ
ไม่ดูครับอันนี้เราไม่ดูดูแล้วจะไปทะเลาะกันทีหลัง ไม่มีใครเขามาถามอะไรอย่างนี้หรอกครับมันต้องถามว่า เนี่ยคน
คบกันเนี่ยดีไหมคนนี้ดีไหมอย่างเงี้ยคบกันแล้วจะดีไหม
เราไม่อาจจะไปตัดสินได้อะ
คือ ถ้าบอกไปแล้วเขาไม่ได้ทำผิดอะไรเลยเขาดีกับคุณสารพัด แล้วเราไปบอกว่าเขาไม่ใช่คู่แท้คุณคุณจะไปเลิกกับเขาไหม
อืม
หรือว่า ถ้าเขารังแกคุณสุดฤทธิ์เลยแต่เราบอกว่าเป็นเนื้อคู่คุณคุณก็จะทนให้เขารังแกอยู่นั่นนะ เพราะว่าเขาคือเนื้อคู่ของคุณ
คือถ้าคำถามเนี่ยจริง
มันคำถามมันอ่อนไหวค่ะมัน
ๆไม่ดูครับ
ไม่อยากตอบให้คือแล้วฟรีด้วยนะอันเนี้ยมัน เอาเป็นว่าถามเรื่องอื่นมานะคะเดี๋ยวตอบให้นะคะ ถามเรื่องอื่นนะพลอยนะ
คือคำถามอะไรที่มันแตกแยกคู่เขาไม่ทำกัน
เข้าใจว่าเขาอยากรู้เข้าใจ แต่ครั้นี้เราเป็นหมอดูเรารู้ไงว่าคำถามไหนมันถามได้ถามไม่ได้
ผมถามคุณว่าตอนคุณเด็กอ่ะคุณมีแฟนครั้งแรกอ่ะคุณคิดว่าเขาจะเป็นคู่แท้คุณไหม
อืม
จนผ่านมาถึงคนที่สองอ่ะคุณคิดว่าชีวิตเนี่ยคุณจะเจอคู่แท้อีกไหม จนผ่านมาคนที่99เนี่ย
เฮ้ยจะมีขนาดนั้นเลยเหรอ
เอ้ามีมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
มันในชีวิตเดียวเนี่ยนะ
ผมก็ถามว่าคู่แท้ในโลกนี้มันมีไหมมันไม่มีนะมันมีอะไรรู้ไหมคู่กรรมกรรมก็คือกรรมดีที่เคยทำด้วยกันคู่ที่เป็นกรรมดีจะกลับมาเมื่อถึงเวลา คู่กรรมดีกับคู่กรรมชั่วคู่กรรมชั่วเนี่ยก็คือคนกินเหล้าเมายาอันนี้เขาเรียกคู่กรรมชั่ว
ซ้อมทะเลาะ
เออแต่ถ้าเกิดว่าคุณบอกว่าคุณต้องการเจอคู่แท้คู่แท้คืออะไร ไฉนแม้กระทั่งพระผู้เป็นเจ้าไม่เคยมีใครตอบอันนี้พูดตรงๆตามหลักความจริงครับ ไม่มีผู้แชร์
อ๋อไม่มี
ไม่มีผู้แชร์ครับ
เกิดตั้งแต่เกิดมาคุณพ่อไม่เคยมาหาหนูเลยค่ะคุณพ่อจะมาหาหนูหรือเปล่าคะ
อืม
29อายุ29แล้ว
ของผมพ่อ
แล้วเราไม่ได้แชร์นะคะนัชชาแชร์ก่อนนะคะ แชร์แล้วอะไรจะท็อปจะเล่าอะไรป่ะ
ของผมเจอพ่อครั้งสุดท้ายน่าประมาณช่วงอายุ20มั้ง20 ปีก่อน อืม เกิดมานะ ผมเจอพ่อครั้งสุดท้ายอ่ะในืชีวิตของผมผมเจอพ่อรู้สึกจะไม่เกิน5
อ ม
ครั้ง <laughs> 5 ครั้งและครั้งสุดท้ายท้ายสุดก็คือเมื่อประมาณ20 ปีก่อน
ของอาจารย์โอเจอพ่อครั้งล่าสุดเมื่อ น่าจะปีที่แล้วปลายปี <laughs> นะ เอ๊ะ เขาไปนี่ กลับไปตอนไหนกัน
จำไม่ได้
ต้นเดือนหรือว่าปลายเดือนปลายปี
ต้น ต้นปลายปีนู่น
ปลายปีหรือต้นเดือนต้นปี
โอ้จะไปถามนะมั้ง
จำไม่ได้แล้ว แชร์แล้วบี แชร์แล้วบีวันนี้จะถูกหวยฮานอยไหมคะ ไม่
ถ้าเป็นไพ่เหรียญนะถึงจะถูกนะนี่มันเป็นไพ่ดาบมันก็ไม่ถูกนะ
แชร์แล้วแป้งตอนนี้คุยอยู่3คน
อ๋อไม่ดูมันเยอะเกินไปครับ
มีคนใช่คู่แท้เราไหมคะ1 ใน 3
ไม่ดูครับเพราะ
เอาคู่แท้มาอีกแล้ว
ไม่มาคู่แท้เราไม่ดูครับ
เพิ่งพูดไปหยกๆไอ้เรื่องคู่แท้เนี่ย
มาลงทุนข้างหลังครับเพียง
ดู3คนเลยอะไรนะเนี่ย
มาลงทุนดูด้านหลังดีกว่านะ
ถ้าอยากดูอย่างละเอียดถามไม่อั้นเลยนะคะ
เพียง
ดูความรักเอาแบบจุใจอะแบบว่าหมดข้อสงสัยอะถามให้ แบบ
ดูกับผมนะไพ่พลังจิตนะ1,500 บาทถูกๆดีๆนะติดต่อผมได้
คำถามละคำถามทั่วๆไปการงานการเงินความรัก
อืม
นะคะไพ่ยิปซีเนี่ย คำถามละ100 บาทคำถามพลังจิตสื่อเทพสื่อวิญญาณสื่อเจ้ากรรมนายเวรเนี่ย คำถามมา200 บาทนะคะ ถามไม่อั้น
คือคุณ
ในเวลา15 นาที300 บาท
อย่าหาว่าอย่างงู้นอย่างนี้เลยนะแค่ตัวคุณนะครบสามคนนะคุณยังคิดเลยว่าคุณเป็นคู่แท้ของใคร <laughs> คุณคิดเอาเองอ่ะตัวคุณเนี่ยคุณบอกว่าคุณคบถึง3 คนน่ะคุณรู้เปล่าว่าตัวคุณเป็นคู่แท้ของใครคู่แท้มันหน้าตาเป็นยังไงไหนลองเล่าให้เราฟังหน่อยนี้
การเผื่อเลือกไว้เนี่ย
<laughs> มันไม่ได้มีประโยชน์เลยนะ
มันจะทำให้
เสียหมดผมบอกให้เสียหมดสุดท้ายแล้วนะส่วนมากที่ผมเจอมานะ
ส่วนใหญ่คนเผื่อเลือกจะ
จะเสียเอง
ค่อนข้างเห็น
เสียหมดผมเห็นมาแล้วหน้ากระดานเสียหมดไม่มี
ไม่อยากจะพูดเลยคนเผื่อเลือกเนี่ย
มันไม่
คบหลายคนเนี่ยมันเห็นนะมันเห็นนะเห็นอะไรรู้ว่า
เห็น
ไม่อยากพูด
กลิ่นมันตุตุนะ <laughs> กลิ่นตุตุนี่ไม่อะไรด้วยคือไม่มีใครเขาเอาด้วยสุดท้ายอ่ะผมบอกได้แค่นี้นะ
เขาถ้าเกิดคนที่เขารักคุณมากก็จะแต่งงานกับคุณอยู่แล้วอะแล้วเขามารู้ทีหลังว่าคุณคบ3 คนคุณก็เสียเขาไปเลยนะ จริงป่ะ
คือส่วนใหญ่
หรือว่าใครที่จะสามารถคบ3 คนได้แล้วแต่งงานอีกคนหนึ่งได้แล้วอีก2 คนเก็บไว้คุยเนี่ย
มันไม่มีอ่ะ
มันแบบว่ามันสุดๆอะแบบ
ผมบอกได้แค่ว่า
โอ้ก็ว่าเขาน่าจะอยากจะเลือกสักคนนึงแหละดูคำถามแล้วอะ
เพราะฉะนั้นมาข้างหลังดีกว่าครับถูกๆดีๆครับเพียง 1,500 บาทครับนะ
อันนี้แบบเต็มแม็กนะ
ผม เต็มแม็กเลยนะครับนะ
แบบ300ก็มีค่ะ
มาข้างหลังเลย
300 500
300นี่อาจารย์โอ
700 800
700 800อาจารย์โอ
1,100 1,000 1,500
1,000 บาท 1,000 บาทขึ้นดูกับผมถ้า100 200
ก็อย่างเมื่อวานไงดูพลังจิต15 นาที700 บาทนะคะ
มา แล้ว
แต่เรทต่างประเทศไม่ได้อันนี้นะอันนี้ไม่ได้นะ
ส่วนใหญ่เอาตรงๆเลยนะคนที่คบเผื่อเลือกอ่ะส่วนใหญ่ชีวิตจะไม่มีดีหมดเลยตอนแก่ผมพูดตรงๆนะเพราะว่าผมเคยเจอเคยเห็นมา ตอนนั้นน่ะผมเป็นเด็กมันมีผู้หญิงคนหนึ่งมันอยู่ข้างบ้าน เขาคบเนี่ยเขาคบคน3 คนมันซ้อน เขาตัดสินใจอะไรไม่ได้เลยจนสุดท้ายผู้ชายก็ค่อยๆหายไปทีละคนละคนละคนแล้วสุดท้ายตัวเขาก็อยู่จนแก่แล้วไม่มีใครเข้าไปยุ่งไม่มีใครวุ่นวายเพราะว่าภูมิหลัง มันสอนว่า ถ้าเรารักใครเนี่ย เหมือนกับตัวเราอะเราอยากให้คนอื่นอะเหมือนกับถ้า3 คนนั้นอะเขาคบซ้อน3อยู่เหมือนกันเขาจะคิดยังไงกับเราเอาแค่เนี้ย
สมัยตอนสาวๆนะหัวกระไดไม่แห้งเลยนะ
อืม
คนนู้นก็มาคนนี้ก็มา
อืมแต่พอ
แล้ว ถ้าได้มีแฟนแล้วอ่ะก็จะมาแค่คนเดียวแค่นั้นแหละ
เออ
ก็จะไม่นัดใครมานึกออกไหม
อืมเข้าใจไหม
ก็อย่างอาจารย์ท็อปเนี่ย มาที่นี่แล้วเนี่ยโอ้ก็ไม่นัดใครมาเลย
อืม
เพราะว่าโอ้ก็ไม่มีใครแล้ว
อืม
ท็อปก็ต้องรู้เพราะว่าโอ้อยู่กับท็อปตลอดแชทเชิร์ตอะไรก็เห็นตลอดนะคะใครคุยกับใครบ้าง
อ่ะ ใช่เพราะว่าจำไว้อย่างเดียวถ้าจะให้คนที่รักเราอ่ะติดตามเราจนถึงวันสุดท้ายของชีวิตอ่ะเราก็ต้องให้ใจเขาอ่ะ 9,999 เอาพูดตรงๆนะ
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพ รับขันครูณหน้าทองสาริกาลิ้นทอง เสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิด ตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรม จำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆ และเศียรครูค่ะ
ตามนี้ครับนะ ที่ท่านอาจารย์โอโดยตรง
อืม
แล้วผมตามนี้ครับจำไว้นะ ถ้าเราอยากจะเป็นคู่แท้ของใครอ่ะ เราต้องเลือกอะไรรู้ไหม
อืม
ไม่กินเหล้า ไม่ดูดบุหรี่ ไม่เที่ยว อยู่ในศีลในธรรม เขาบอกว่าคนมีศีลเนี่ยอยู่คนมีศีลใช่สวดมนต์ทุกวันเสริมดวงเสริมราศีอย่างอาจารย์โอเนี่ยท่านจะสวดมนต์ถึงเวลาเนี่ยจะพนมมือ
สวดมนต์ทุกวัน
อยู่หน้าหิ้งอ่ะเขาจะไปนั่งอย่างเงี้ย นะอาจารย์โอผู้เป็นประธาน มันไม่มีทางอ่ะนะเอาพูดตรงๆนะ
ไม่มีทางอะไร
ถ้าใครครบสามแล้วบอกว่าชีวิตเนี่ยแฟนฉันก็ครบสามเหมือนกันอย่างเงี้ยก็เตรียมตัวหัวเปิดเลย นะ
ทำไมอ่ะ
เอ้าก็ไม่มีใครเขาอยู่กับเราอ่ะ กินมันตูตู่ตั้งแต่หัวเงา
หัวอะไรนะ
หัวเงาเงาไหวๆเงาเงามาร เงามารทายาทอสูร
โอ้ ย
อืดเลยสาม